สวัสดีผู้ปกครองทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของคุณครูแนน วันนี้มาพบกับคุณครูแนนอีกแล้วนะคะ คุณครูแนนมีกิจกรรม บี บี แอล ฝึกสมาธิในการนับเลขมาฝากกัน เด็กๆรู้หรือเปล่า ว่าการนับเลขแล้วก็ฝึกสมาธิไปด้วยจะทำให้เราจดจำได้ดีขึ้นนะ งั้นเรามาทำไปพร้อมๆกับคุณคุณครูเลยนะคะ เอามือขึ้นมาค่ะ นับพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า เด็กๆทำได้หรือเปล่าคะ ถ้าทำไม่ได้เรามาทำไปอีกรอบนึงนะคะ เอามือขึ้นมาค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะ ถ้าเด็กๆทำแล้วส่งคลิปวิดีโอมาให้คุณครูแนนดูในไลน์ในเฟซได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูแนนมีใบงานมาฝากอีกแล้วค่ะ อันนี้เป็นใบงานให้เด็กๆเขียน คำศัพท์ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยลงไปในบรรทัดที่คุณครูเตรียมไว้ให้ คำศัพท์ตัวนี้ก็คือ jogging jogging แปลว่าวิ่งออกกำลังกาย มีตัวอะไรบ้างคะเด็กๆมาดู J O W G I N G jogging วิ่งออกกำลังกาย เด็กๆเขียนคำศัพท์เสร็จแล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมเขียนชื่อด้วยนะคะ ฝึกเขียนชื่อทุกวันเราจะเขียนชื่อได้นะคะ แผ่นที่สอง แผ่นที่สองคุณครูจะให้เด็กๆขีดเครื่องหมายถูก เด็กๆรู้จักเครื่องหมายถูกไหมคะอ่าถ้าเด็กๆรู้จักเครื่องหมายถูก เด็กๆลองขีดเครื่องหมายถูก ลงในวงกลม เห็นวงกลมที่อยู่ข้างหน้ารูปภาพไหมคะ ให้ขีดเครื่องหมายถูกลงในวงกลมของภาพที่มีการเคลื่อนไหวโดยใช้อุปกรณ์ ใช้อุปกรณ์ในการออกกำลังกายมีอะไรบ้าง เด็กๆเขียนเครื่องหมายถูกอ่าทีนี้ให้เด็กๆกากบาท ลงในวงกลมข้างหน้าภาพที่มีการไม่ใช้อุปกรณ์ในการออกกำลังกายอ่าให้เด็กๆขีดเครื่องหมายถูกภาพที่มีการใช้อุปกรณ์ในการออกกำลังกาย แล้วก็ขีดเครื่องหมายกากบาท ทับ ทับลงในวงกลมภาพที่ไม่มีอุปกรณ์ในการออกกำลังกาย และเด็กๆก็ระบายสีให้สวยงามที่สำคัญ อย่าลืมเขียนชื่อให้คุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ